มาดูกันต่อนะคะกับนวัตกรรมดีๆค่ะโดย CPF RD Center ได้โชว์นวัตกรรมการผลิตอาหารมาตรฐานระดับโลกค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีสู่ผู้บริโภคอย่างยั่งยืนในงานนี้นะคะงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 ค่ะโดยทางด้านของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอุดมการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะได้ร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายทั่วประเทศจัดงานนี้เป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายทั่วประเทศจากงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 ภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนำเสนอผลงานวิจัยสอดรับวิถีชีวิตผู้บริโภคยุค New Normal โดยครั้งนี้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นำ CPF RD Center เข้าร่วมเปิดพื้นที่สร้างสรรค์นวัตกรรมอาหารมาตรฐานระดับโลกตามวิสัยทัศน์ครัวของโลกเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมผลิตอาหารคุณภาพปลอดภัยสู่ผู้บริโภคอย่างยั่งยืนคุณปาริฉัตร เลืองทองคำรองกรรมการผู้จัดการสำนักวิจัยอาหารศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร CPF บอกว่า RD Center ใช้วิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานพัฒนานวัตกรรมอาหารผ่านเครื่องมือวิเคราะห์ชั้นสูงมีบุคลากรร่วม 200 คนเป็นนักวิทยาศาสตร์นักโภชนาการผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารทีมวิศวกรรวมถึงเชฟเพื่อรังสรรค์เมนูอาหารให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าสารอาหารครบถ้วนด้านรสชาติโภชนศาสตร์และความปลอดภัยผ่านโรงงานต้นแบบตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 10 ไร่ในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งใช้ทดลองผลิตอาหารต้นแบบที่ได้จากงานวิจัยได้อย่างรวดเร็วและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ศูนย์ R&D Center ของเราเนี่ยก่อตั้งมาได้ประมาณ 2 ปีนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจร โดยใช้วิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานนะคะ ก็คือเพื่อที่จะส่งเสริมให้ธุรกิจของเราเนี่ยที่เป็น CPF เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด เราอยากทำงานที่ตอบโจทย์เฉพาะทางส่งเสริมให้สุขภาพของคนเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งก็เป็นหนึ่งในธีมที่ทางท่านประธานอาวุโสของเราส่งข้อมูลลงมานะคะ ว่าเราควรจะทำอาหารเพื่อสุขภาพเพื่อปกป้องสุขภาพ แล้วก็ดูแลคุ้มครองไม่ให้เกิดโรคก่อนวัยอันควรค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้จากการคิดค้นของ CPF RD Center แห่งนี้มีทั้งอาหารสำเร็จรูปปรุงสุกอาหารเพื่อผู้สูงอายุสมาร์ทซุปสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพโปรตีนทางเลือกจากพืชหรือ plant-based protein ซึ่งเป็นนวัตกรรมอาหารสมัยใหม่รวมถึงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่สร้างความยั่งยืนตลอดห่วงโซ่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
CPF เราอะครับให้ความสำคัญในด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับก็ จริงๆเราก็เป็นผู้ริเริ่มในการใช้ถาดพลาสติกชีวภาพตัวนี้นะครับซึ่งผลิตจากพืชที่สามารถซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สามารถใช้หมุนเวียนได้แล้วก็ตัวถาดเองเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ 100% นะครับสำหรับกลุ่มสินค้าที่เราปรับใช้เนี่ยเราปรับใช้ตั้งแต่ในปี 2015 นะครับโดยที่ปรับใช้กับกลุ่มสินค้าที่เป็นอาหารสดแช่เย็นซึ่งมีการใช้หมุนเวียนอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยมีการ มีไอเดียที่จะนำตัวนี้สินค้ากลุ่มนี้มาพัฒนาปรับใช้กับถาดที่เป็นบรรจุภัณฑ์ถาดพลาสติกใสชีวภาพ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมอาหารเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ทั้งต่อระบบเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของสุขภาพของคนนะครับ ดีใจที่เห็นเอกชนเนี่ยให้ความสำคัญกับงานวิจัย อย่างจริงจังนะครับ ซึ่งจะเป็นมิติที่ดี
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้ที่บูธ BL12 โรงแรมเซ็นทราแกนและบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพตั้งแต่วันนี้ถึง 6 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวด